ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเองให้ต่อเนื่องกันสักพักระยะหนึ่งนะ นั่งตามสบาย นั่งตามอิริยาบถให้สบาย วางความคิดวางอารมณ์ ถึงเราวางไม่ได้เราหยุดเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวไม่ต้องพนมมือ นั่งให้สบายที่สุด ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆให้ทั่วท้อง สักสองสามเที่ยว ความคิดต่างๆก็จะหยุด ระงับลงทันที กายของเราก็สบายขึ้น ความรู้สึกรับรู้สัมผัสทางลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรานั่นแหละ ให้สร้างความรู้สึกตรงนั้นให้เกิดความเคยชิน เวลาลมหายใจเข้าก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ ลมหายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ อันนี้เป็นพื้นฐานในการเจริญสติเบื้องต้นเลยทีเดียว แล้วก็พยายามทำให้ต่อเนื่อง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าเราทำไม่สร้างความรู้สึกไม่ต่อเนื่อง สติของเราก็ ไม่เข้มแข็ง ไม่แข็งแรง ไม่ใช่ว่าไปนึกเอาไปคิดเอาว่าเป็นสติว่าเป็นปัญญาในทางธรรม อันนั้นเป็นสติปัญญาของโลกิยะ ที่จิตส่งออกไปข้างนอกอยู่ จิตยังหลงอยู่ เราต้องมาสร้างผู้สำรวจเข้าไปตรวจตาดู จะมีผู้สำรวจกับผู้ถูกสำรวจ ตัวจิตของเรานั่นแหละคือผู้ถูกสำรวจ ตัวสติคือผู้เข้าไปสำรวจ คือความรู้ตัว เรารู้ไม่ทันตั้งแต่ต้นเหตุ เราก็รู้จักดับ รู้จักควบคุม จิตนี่ก็แปลก ถ้าไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติเขาเนี่ยเขาก็จะวิ่ง ออกไปเที่ยวที่โน่นบ้าง เที่ยวที่นี่บ้าง วิ่งด้วยเป็นทาสของอารมณ์ด้วย แล้วก็เกิด ส่งออกไปภายนอกแล้วก็กุศลบ้างอกุศลบ้าง เรื่องอดีตบ้าง เรื่องอนาคตบ้าง สารพัดเรื่อง ที่เขาจะเกิด บางทีก็เกิดจากอาการของขันธ์ห้า ความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิต เราต้องหมั่น สังเกตหมั่นวิเคราะห์อยู่บ่อยๆ แล้วก็หมั่นเจริญพรหมวิหาร ให้เต็มเปี่ยมความเสียสละของเรามีเต็มที่หรือไม่ ความรับผิดชอบของเรามีเต็มที่หรือไม่ เราต้องพยายามดูตรวจดูทุกทุกวันตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้ทำอะไรลงไปบ้าง สภาวะความเป็นอยู่ทางสมมติของเรายังขาดตกบกพร่องอะไร อะไรที่เราควรจะแก้ไข อะไรที่เราควรจะสร้างขึ้นมา เรามีความสุขกับชีวิตของเราหรือไม่ เหตุการณ์จากภายนอกมาทำให้จิตของเราเกิด หรือเกิดขึ้นจากตัวจิตของเรา เราต้องพยายามแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกวัน ก่อนที่จะ ตื่นขึ้นมาเราก็พยายามรู้ตัวสร้างสติเข้าไปรู้กายรู้จิตจิตเกิดกิเลสเราก็รู้จักรีบดับทันที ตากระทบรูปหูกระทบเสียงจิตของเราอย่างนิ่งอยู่หรือไม่ เหตุการณ์จากภายนอกมาทำให้จิตของเราเกิดเรารู้จักดับตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ เรื่องอะไรที่มันเกิด เราต้องรู้ให้ได้ทุกกระเบียดนิ้วเลยทีเดียวไม่ปล่อยโอกาสทิ้งไม่ปล่อยวันเวลาทิ้ง ทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออกนั่นแหละเขาเรียกว่าปัจจุบันธรรม ท่านถึงบอกว่าให้ทำปัจจุบันให้แจ้งรู้ตัวอยู่ปัจจุบันรู้กายแล้วก็รู้จิต รู้จักสำรวจรู้จักสำรวมอินทรีย์ของตัวเองทำความเข้าใจแล้วก็ค่อยละ ก่อนที่จะหลับที่จะนอนเราก็ตรวจย้อนเข้าไปดูว่าตั้งแต่เช้าขึ้นมาเราพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหนบ้าง การประพฤติปฏิบัติจิตนี้เป็นของละเอียดอ่อนทุกคนก็ฝักใฝ่ในบุญ ฝักใฝ่ในการสร้างคุณงามความดีตลอดแต่การเจริญสติไม่ค่อยจะต่อเนื่องกันเท่าไหร่ ทำบ้างเป็นบางครั้งเป็นกระท่อนกระแท่น เราต้องทำให้ได้จนเป็นอัตโนมัติช่วงใหม่ๆถ้า เรายังแยกรูปแยกนามไม่ได้ตามทำความเข้าใจไม่ได้ความรู้ตัวรู้สตินี้จะพลั้งเผลอเสียมากกว่า เพราะความเคยชินเก่าๆถึงแม้เราแยกรูปแยกนามได้ถ้าเราไม่ขยันหมั่นเพียรในการทำความเข้าใจในการตามดูให้รู้แจ้งเห็นจริง เขาก็ซึมเข้าสู่สภาพเดิมอีกเพราะว่า แม้แต่ตัวจิตเขายังปิดบังตัวเองแม้แต่อาการขันธ์ห้าหรือว่าขันธมารความนึกคิดปรุงแต่งเข้ามาปรุงแต่งจิตเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆอยู่ในกายของเรานี้มีเรื่องอะไรเยอะแยะที่จะต้องศึกษาค้นคว้าที่จะต้องทำความเข้าใจ ให้ได้หมดการศึกษาจิตศึกษากายศึกษาธรรม ศึกษาเพื่อดูเพื่อรู้ให้รู้เห็นตามสภาพความเป็นจริงแล้วคลายออกให้มันหมด แต่ส่วนมากไม่ยอมคลายมีตั้งแต่เอาเข้ามาเพิ่ม ให้มันหนักขึ้นเรื่อยๆคนทั่วไปไม่เข้าใจ ก็เลยแม้ตั้งแต่การแสวงหาธรรมก็แสวงหาด้วยความอยาก ทั้งอยากด้วยหวังด้วยยึดด้วย ในหลักธรรมท่านให้ละความอยากแล้วก็ละความหวังแต่การกระทำของเราให้ถึงพร้อม ถึงจะเกิดประโยชน์ทั้งประโยชน์ภายนอกประโยชน์ภายในประโยชน์ ต้นประโยชน์กลางประโยชน์ปลายประโยชน์สมมุติประโยชน์วิมุตติเราก็จะได้มองเห็นทางทะลุปุบลงก็อย่าไปปิดกั้นตนเองนะว่าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติทุกคนได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาก่อน ทุกคนได้สร้างบุญสร้างบารมีกันมาก่อนถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ขณะที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทางด้านรูปธรรมก็เปลี่ยนแปลงมาจากเด็กเป็น เด็กเล็กเด็กโตเด็กใหญ่ได้รับการศึกษาได้รับการเรียนจนเรียนจบได้ทำการทำงานมีความรับผิดชอบนั่นแหละ เขาปฏิบัติธรรมอยู่ในตัวทางด้านรูปธรรมแต่ทางด้านจิตใจ เราก็ต้องพยายาม น้อมใจของเราให้อยู่ในกองบุญกองกุศลละอกุศลเจริญกุศลให้มากๆเราไม่เข้าใจแนวทางเราถึงแสวงหาแนวทางแนวทางนั้นพระพุทธองค์ได้ค้นพบแล้วก็เอามาเปิดเผยจำแนกแจกแจง ให้พวกเราได้เดินตามอีกอย่างหนึ่งนั้นทุกคนก็ฝักใฝ่ในการปฏิบัติ สนใจในการปฏิบัติไปปฏิบัติธรรมที่โน่นบ้างที่นี่บ้างไปศึกษาหาแนวทางที่โน่นที่นี่บ้าง ถ้าเราเข้าใจแนวทางแล้วเราต้องหมั่นพร่ำสอนตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นได้บังคับได้เขี่ยวเข็น เพราะว่าทุกคนก็มีข้อวัดปฏิบัติอยู่ในตัวอยู่ตลอดเวลาจะมีมากมีน้อยถ้าอยากจะรู้เข้าใจเร็วก็ต้องพยายามเดินให้ถึงจุดหมายปลายทางขยันหมั่นเพียรกันแต่ละวันตื่นขึ้นมาความรู้ตัวสติเราพลั้งเผลอไปสักกี่เที่ยว ตื่นขึ้นมาจิตของเราส่งออกไปข้างนอกสักกี่เรื่องเรื่องอะไรบ้าง เรื่องกุศลหรือว่าอกุศลความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตของเราสักกี่ครั้งเรารู้เท่าทันหรือไม่เราควบคุมจิตของเราได้ระดับไหน ถ้าเรารู้จักวิเคราะห์พิจารณาจะสนุกสนานในการทำความเข้าใจมีความสุขยินดีกับ สิ่งที่เราดูมีความพอใจในภาระหน้าที่การงานของเราทั้งงานภายนอกงานภายในงานภายในคืองานชำระสสางกิเลสออกจากใจของเราให้หมดจด งานภายนอกก็คืองานที่ยังอัตภาพสมมุติของเราให้อยู่ดีมีความสุข เราขาดตกบกพร่องอะไรเราก็รีบแก้ไขช่วยเหลือตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นสร้างที่พึ่งให้มีให้เกิดขึ้นในใจของตัวเองตลอดเวลาก็ต้องพยายามกันนะพระเราก็เหมือนกันชีเราก็เหมือนกันเราได้มาอยู่ร่วมกันก็เปรียบเสมือนกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เป็นพี่น้องกันนั่นแหละถึงได้มาอยู่ร่วมกัน เคยสร้างบุญสร้างอานิสงส์มาร่วมกันมาก่อนถึงได้มาอยู่ร่วมกัน ก็ให้เป็นคนบุคคลที่บอกง่ายสอนง่ายอย่าเป็นบุคคลที่บอกยากสอนยากบอกให้เชื่อฟังในเมื่ออยู่ร่วมกันแล้ว บอกอะไรก็ให้เชื่อฟังแล้วก็ไปวิเคราะห์ไปพิจารณาแล้วก็สร้างคุณงามความดีให้มีให้เกิดขึ้นในกายในใจของเรา อยู่น้อยคนก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข ถ้าบอกไม่เชื่อฟังใช้ตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวก็ไม่สุขอยู่หลายคนก็ไม่สุขเป็นภาระให้ตัวเองเป็นภาระให้คนอื่น ถ้าเรารู้จักวิเคราะห์ตัวเราแล้วเราจะได้ตั้งแต่ประโยชน์ได้ตั้งแต่อานิสงส์มากมายเรามาสร้างบุญขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ยังมีกำลังกายอยู่นี่แหละหลวงพ่อก็พาสร้างพาทำมาตลอดเท่าที่โอกาสอำนวยให้ วันนี้หลวงพ่อก็จะได้ขออนุญาตทุกคนลงไปกรุงเทพเพื่อที่จะเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมาไหว้ประดิษฐานณที่นี้ มาประดิษฐานที่ตรงพระเกศของพระพุทธรูปหยกแต่ก่อนก็ได้บรรจุ ได้ประดิษฐานที่บนพระแท่นกระจกลูกกระจกของเรามีโอกาสหลวงพ่อก็จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งไหนที่จะเป็นบุญสิ่งไหนที่จะเป็นอานิสงส์ให้ทุกคนได้อิ่มในบุญในกุศลกันทุกคนเท่าที่หลวงพ่อจะมีความสามารถมีกำลังที่จะทำได้ วันที่สิบหกหลวงพ่อคงจะได้กลับมา วันที่สิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้าก็คงจะพระพุทธรูปหยกคงจะมาถึงตอนเย็น ยี่สิบก็คงจะได้ยกองค์แม่กวนอิมขึ้นตั้งก่อนยี่สิบเอ็ดถึงจะได้ ยกองค์พระพุทธรูปหยกองค์ใหญ่ขึ้นขอขอ เชิญชวนญาติโยมทุกคนถ้ามีโอกาสก็มาร่วมบุญกันนะ เอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอานะนี่เพียงแค่เล่าให้ฟัง